กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ท่ามกลางกระแสของโลกยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกด้าน อันให้เกิดความกังวลต่อปัญหาที่เกิดขึ้น กฎหมายและมาตรการต่างๆ จำเป็นต้องมีการพัฒนาและดำเนินการ เพื่อให้สามารถกำกับดูแลป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น และหลักการหนึ่งที่มีความพยายามจะนำกลับมาฟื้นฟูยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ นั่นคือ หลักของศาสนา อันเป็นหลักธรรมสำคัญที่เป็นพื้นฐานของสังคมทุกยุคทุกสมัย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในวันนี้ เนื่องในวันวิสาขบูชา จึงเป็นโอกาสดีงาม ที่เราจะได้เรียนรู้หลักธรรม เพื่อเป็นเข็มทิศนำทางในการดำเนินชีวิต พัฒนาตนเองทั้งกาย ใจ และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข วันวิสาขบูชามีความหมายว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชาย่อมาจาก วิสาขปุรณมีบูชา อันแปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เป็นวันที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกันสามประการ คือ วันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน จึงเป็นวันที่พวกเราชาวพุทธจะได้น้อมรำลึก ศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวโลก หลักธรรมสำคัญของวันวิสาขบูชา คือ หนึ่ง ความกตัญญู ความกตัญญูกตเวที เป็นคุณธรรมที่สำคัญสำหรับมนุษยชาติ เป็นคุณธรรมพื้นฐานของมนุษย์ ทำให้มีความสัมพันธ์กันในสังคมมนุษย์ และเป็นบ่อเกิดแห่งความรับผิดชอบต่อความเป็นมนุษย์ และเป็นคุณธรรมเบื้องต้นของมนุษยธรรมทั้งหลาย เพราะเป็นเครื่องทำลายความเห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นศัตรูสำคัญของความดี เป็นเหตุให้เกิดความสุขุม รอบคอบ ความสำนึกในหน้าที่ และความรับผิดชอบ ความกตัญญูช่วยให้โลกอยู่รอดไม่มีปัญหา ปัญหาคนชราไม่มีคนเลี้ยง ปัญหาสงคราม ปัญหาความโหดร้ายทารุณ ปัญหาการเมือง ปัญหาเศรษฐกิจก็จะหมดไป สภาวะสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติจะสมดุลไม่ถูกทำลาย คนมีความกตัญญูย่อมระลึกถึงบุญคุณของป่าไม้ ทุ่งนา แม่น้ำ ลำธาร ถนนหนทาง และสิ่งสาธารณประโยชน์อื่นๆ ช่วยกันอนุรักษ์บำรุงรักษาให้สิ่งเหล่านั้น คงอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างสมดุลและกลมกลืน ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หลักธรรมประการที่สอง นั่นคือ อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ คือ ทุกข์ ได้แก่ปัญหาของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้ทราบว่า มนุษย์ทุกคนมีทุกข์ ทั้งทุกข์ขั้นพื้นฐาน และทุกข์เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวัน สมุทัย คือ เหตุแห่งปัญหา พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้ทราบว่า ทุกข์ทั้งหมดซึ่งเป็นปัญหาของชีวิต ล้วนมีเหตุให้เกิดเหตุนั้น คือ ตัณหา นิโรธ คือ การแก้ปัญหาได้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้ทราบว่า ทุกข์คือปัญหาของชีวิตทั้งหมด ที่สามารถแก้ไขด้วยมัชฌิมาปฏิปทา หรืออริยมรรคมีแปดประการ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติกลางๆ ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป พอดีที่จะนำไปสู่จุดหมายแห่งความมีชีวิตที่ดีงาม อีกอย่างหนึ่ง สายกลางนั้นมีความหมายว่า พอดีนั่นเอง ตรงกับที่เรานิยมใช้กันในปัจจุบันว่า ดุลยภาพ หรือ สมดุล ในทางพระพุทธศาสนา เราเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทามรรค เป็นการปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหา เพื่อบรรลุเป้าหมายการแก้ปัญหาที่ต้องการ รวมเป็นส่วนประกอบสามส่วน คือ ศีล สมาธิ และปัญญา สาม ความไม่ประมาท ความไม่ประมาทเป็นหลักธรรมระดับหัวใจที่สำคัญของพุทธศาสนา ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้ตรัสปัจฉิมโอวาทว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า เธอทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท หากความไม่ประมาทไม่สำคัญ ก็คงไม่นำมาตรัสเป็นปัจฉิมโอวาทเป็นแน่ หากเรารู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา เติมความตั้งใจลงไปในทุกเรื่อง สิ่งที่กำลังกระทำ นั่นแหละ คือการมีสติ และการมีสติก็คือการตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ในพระไตรปิฎกท่านกล่าวถึงคุณค่าของความไม่ประมาทว่า ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย คนไม่ประมาทไม่มีวันตาย คนประมาทไม่ต่างอะไรจากคนที่ตายแล้ว รูปแบบหนึ่งของความไม่ประมาทก็คือ การไม่ผัดวันประกันพรุ่ง หรือการทำวันนี้ให้ดีที่สุด อันสอดคล้องกับพระพุทธดำรัสที่ว่า ควรทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะไม่มีใครรู้ว่าความตายอาจมาถึงในวันพรุ่ง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันวิสาขบูชา จึงเป็นวันที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัท จะได้ชักชวนชาวโลกให้มาเจริญพุทธานุสติ ระลึกถึงหนทางการสร้างบารมีของสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย หันมาศึกษาหลักธรรมที่ทรงประทานไว้ เป็นดังประทีปธรรมนำทางชีวิต ที่ถูกต้องไปสู่สวรรค์นิพพาน และปฏิบัติตนตามพระธรรมคำสอนของพระองค์ ที่พึ่งที่ระลึกนึกถึงเป็นสรณะ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ให้ภายนอกสว่างด้วยแสงเทียน ภายในสว่างด้วยแสงธรรม พระอาทิตย์ส่องแสงในเวลากลางวัน พระจันทร์ย่อมส่องแสงในเวลากลางคืน กษัตริย์เมื่อทรงเครื่องรบแล้วย่อมรุ่งเรือง ส่วนพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ย่อมสว่างไสวรุ่งเรืองตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งหมด